โอไฮโอมินาซังยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Onmyoji Arena สุขสันต์วันเกิดครบรอบ สาม ปี มาดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรน่าสนใจกันบ้าง เข้าสู่เกม นี่มาถึงก็จะได้เช็คอินผู้เล่นใหม่นะ ได้ชิกิงามิเจ้าหญิงปลาทอง
やっぱり私がいなきゃダメなんでしょう。
กิจกรรมในบ้านชุดฉลองปีใหม่ ล็อกอินเข้าเกมในวันครบรอบเพื่อรับ skin epic ที่ยังไม่ได้รับ น่ะ นี่มัน skin ฟรีอีสปอร์ต รับ
小生は運命の人に巡り合った。
ได้โยโกะ skin แสงจันทร์ส่อง วิหล่อเท่มากเลยอะหูกระดิกด้วย แถมยังมีของรางวัลอีกมากมายด้วยนะ อย่าลืมล็อกอินเข้ามารับรางวัลกันล่ะ รางวัลฉลองล็อกอิน สะสมให้ครบเจ็ดวันนะ อาริงาโต พรของดารุมะ และคอลเลกชัน skin ของโอนิกิริ ยามะอูซังิ และฟูตากุจิ ในเวลาจำกัด
偽りの記憶を持つ俺は本当の俺なのか。
และกิจกรรมภาพวาดวันครบรอบ สาม ปี ซึ่งจะโชว์ชีวิตของชิกิงามิในฤดูกาลต่างๆของเฮอันเกียว และมอบรางวัลมากมายให้กับผู้เล่นเช่น กรอบรูปประจำ skin โทเค็น epic skin เป็นต้น กิจกรรมเยอะมากไม่ไหวแล้ว skin ครบรอบน้องสาวผีดิบมังกรโยก วางขายในช่วงเวลาจำกัดด้วยนะ เปหนูหน่อย skin สวยๆทั้งนั้นเลยราคาถูกมาก เฮอันเกียวประจำวัน หน้าล็อบบี้มีน้องสาวของผีดิบและหมาแพนดี้มีแพนด้ามายืนต้อนรับด้วย ไหนลองหมุนหน่อยสิ skin นี้ผิวน้องจะเป็นผิวสีแทนนะ
ピカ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 。
น่ารักปนเซ็กซี่ สามารถกดได้
上がらないってば。
วีน้องหมาอ้อน ท่าทาง reaction เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะในแต่ละ skin
お会いできて嬉しいです。
หนึ่ง เออ <laughs> น้องเป็นอะไรน้องลุกขึ้นมา อ่ะถ้าจิ้มตรงนี้อ่ะ ตึ้ง
さあ、一緒に踊ろう。
<laughs> เฮ้ยน้องเต้น อุ้ยน้องหมาแสนรู้ เต้นแล้วขอนมหน่อยมนุษย์ อ่ะทีนี้เราไปดู close up กันบ้าง เอาตังค์ผมไปเลยครับ skin สวยมาก ในเกมเนี่ยมีหลายภาษามากเลยนะ อันนี้เราขอเลือกเป็นภาษาไทย นอกจากภาษาแล้วก็มีเสียงอีกด้วยนะ เลือกได้เลยว่าชอบเสียงแบบไหน การตั้งค่าเนี่ยก็ค่อนข้างละเอียดมากเลยนะ จะใส่เงาใส่เอฟเฟกต์ เพิ่มแสงสีเสียงอะไรก็ว่ากันไป เก้าทับสิบขาดหนึ่งคน กดกดกด มาแล้ว เลือกนินจา น้องสาวผีดิบ
ピカピカ
ปิกามิกา
いくよ。
Mid lane มาพร้อมกับน้องหมาคู่ใจน้องแพนดี้หมีแพนด้า พี่ชายผีดิบ มาคู่กับน้องสาวผีดิบ ว้าว โอนี่จัง
時は来た。
ดึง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 กองกอยกองกอยกองกอยเอ้ย ออกไป
撤退せよ、撤退せよ、退せよ。
ไป ไป อย่า เราเลือกก่อน นี่ skin มังกรหยกดำ ดูท่ารีคอ ว้าว ยิงอย่างโยก อย่างเท่อะโอเค เราเจอกับฮิกันบานะ skin วันเปิดเทอม โมเอโมเอ เอาล่ะ เรามาพูดถึง passive ของน้องสาวผีดิบกันก่อน ถ้า skill โดนศัตรูจะติดคำสาปใส่เป้าหมาย ถ้าติดคำสาปครบสอง stack เนี่ยจะโดน damage แล้วก็ลดความเร็วด้วยนะ ถ้าติดสาม stack จะโดน stun ไปกัดมันลูกแม่ skill หนึ่งส่งโทมาโตะไปโจมตี หลังจากวิ่งไปสุดทางน้องหมาจะกลับมาหาเรา เราจะกระโดดได้สองทีคือ ตอนใช้ skill กับตอนที่น้องหมากลับมา ว้าย กระโดดหลบเออ skill สองจะเป็นการกระโดดไปทิศทางที่เรากำหนด แล้วก็จะได้โล่ด้วย หนูจะไม่ทนแล้วนะคะไอ้โอ้ไม่นะเขาแฟดหมาไปกัดไม่โดน โดน skill เดียวคือกลับบ่อเลย เฮ้ยเขาหกแล้ว ว้า
初の儀。
เออ รอหนูด้วย ดึงดึงมาแล้ว โดดครับ ไปกัดมันลูกแม่ โอ้โหโอ้โหดึงตามละเออ <laughs> ได้ซื้อ
報告の
โดนปลาหมึกตบ เอาไหมเรา มีปลาทองตรงนี้ กระโดดทับ นี่ตัวหนักมาก จะเอาเปล่า skill ultimate Dog Attack ส่งโทมาโตะไปโจมตี โดยตัวเราจูงไปโจมตีด้วย น้องหมาจะวิ่งไปกลับได้ห้ารอบ งับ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  เดี๋ยวรอจังหวะก่อน ฮับ วิ่งยักกระโดด กระโดด กระดึง กระดึง โห ไม่ได้ขยับเลย ทั้ง stun ทั้ง slow รัวๆนาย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 กลับบ้านแบบคูคูกังฟูแพนด้าฮ่า ฮ่า อย่า <laughs> พวกสิ่งแวดล้อมในเกมเนี่ยค่อนข้างสวยมากเลยนะ ต้นไม้ใบหญ้ามีความพลิ้วไหว ดูสิ ดูต้นหญ้าสิงู แล้วก็น้ำสวยมาก มาแล้วจ้า เออเออเออโอ้ยหนีเหรอ แฟดด้วย ยาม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  อุ้ยตรงนู้นมีคนบวกกัน โหดูน้ำดิ เก็บรายละเอียดได้ดีมากเลย มีแบบจ๋อมๆด้วย จ้าเอ ไม่ ไม่อยากใช้น้องหมานะ
当選。
แต่กลัวรอด เอฟเฟกต์ skill ของ skin คือสวยมาก รายละเอียดแน่นสุดๆ แถมแอนิเมชันของตัวละครเนี่ยมันก็ไม่แข็งทื่อด้วยนะ smooth ดูดีเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยไม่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  อย่าทำหนู เอานี่เลย ดึงดึงดึง
疾風怒涛。
อู้เกือบตาย แอบรออยู่นานแล้ว เซอร์ไพรส์ดึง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  อู้ damage แรงมาก
天下無双。
นี่คน เออ เอ้ย โห ไม่ทัน นี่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 เพื่อนหลุดคนนึงอะแต่ไม่เป็นไร น้องสาวโหดมาก หนูจะแบกทุกคนเอง นี่แน่ นี่แน่
天下無双。
เย้ มาซ้อนแล้วนะ เอ้ย
敵式神
เอานั้นมาไป เจ็บเจ็บ
仲間がやられました。
ไประวัง อันนี้ก่อน นี่ ไม่
天下無双。
อีกตัวหนึ่ง ไม่ต้องห่วง ได้เลย อยากหยอง อ้า
封印
ฮ่าโหดมาก
総督の断り。
เยี่ยมมาก นายซื่อ
敵の石像を破壊した。
เข้าไปแอบในย่าก่อน นี่นี่นี่ตรงนี้สองคน ไปก่อน
天下無双。
โอ้ยมึน เดี๋ยวมากระโดดตรงนี้ จะเอ๋
天下
หนูเห็นคนค่ะ เขาไม่กลับบ้าน ฮ่าฮ่า แอบในย่าอย่างนั้นเหรอ หนีไม่พ้นหรอกนะ
式神討ち取ったり。
ฮ่าฮ่า กัดมัน
敵の石像を破壊。
อู้ เป็นพันเลยอะอย่างแรง เอาไป มีหมาสองตัววิ่งไล่กวดกัน ห้อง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  โอนี่จัง โอนี่จังเข้าไปแล้ว หนูตาม อ้า
敵式神討ち取ったり。
วู้แรงมาก พลังแห่งพี่น้อง
敵式神討ち取ったり。
สุดยอด อุ้ย คนนี้ไม่เอา คนนี้ไม่เอา
敵式神討ち取ったり。
โอ้นี่ก่อนนี่ก่อน bye bye ตัวกิเลนเนี่ยจะได้ buff ที่ไม่เหมือนกันด้วยนะ ดัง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 มีคนมา บัตรทอง
電光石
หายไปเลย หนูตัวหนักเหรอ กระโดดทับทีบูม ตัวบางบางตัวบางบาง นี่แน่
仲間がやられました。
โอ้
獅子奮陣。
skin เดียวกันเลย
総国の断り。
น่ารักใช่ไหมล่ะ
封印。総国の。
ตรงนี้มีนะ อ้าย โดนเกี่ยว โอ้นี่จ้าเข้าไปทำไม น้องก็ต้องเข้าด้วยสินะ โอ้ย เป็นไงล่ะรักพี่ชายดีนะ
撤退撤退して。
เดี๋ยวรอ โอนี่จังดึงความสนใจก่อน แล้วหนูก็เข้าไปกระโดดกลางวง
到来。
ไอ้ตัวนี้อ่ะ
総国の断り。
ไม่ตายสักที
敵式神、討ち取ったり。
ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย ข้างๆ
仲間がやられました。
ยำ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 
弁慶到来。
น่าจะไปช่วยไม่ทัน
味方の石像が破壊された。
บายบาย สาม สอง หนึ่ง มา ตายแล้ว แปดร้อยหนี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 ถอยก่อน โอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ข้างๆ
仲間がやられました。
เพื่อนแตกหมดเลย พี่ชายผีดิบสถานะตอนนี้ออฟไลน์ เอ้ย ทำไมโอนิจังเป็นคนแบบนี้
式神討ち取ったり。
น้องสาวไม่ถูกใจสิ่งนี้ กลัวแล้วนะ โอ้ยเขาเอาบัฟรัวๆเลยอะ สาม วี เอส ห้า สู้ตาย
仲間がやられました。
มีใครแหลมแหลมหลงหลงไหม นี่ไงปลาทอง อุ้ยเยอะมาก ไม่นะ
獅子奮陣。
กลางดงเลยตรงนี้ บ้านแตก ตูม
あなたの記憶、私にちょうだい。
ทำไงได้อะข้างเรามีแค่สามคนเอง เกือบดีแล้ว ไม่เป็นไรนะ เอ็ม วี พี ยี่สิบสอง คิว เย้ เยอะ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  น้องเก่ง
傷が消えることはない。
สุดท้ายนี้ใครที่เป็นสายเกม MOBA นะคะ แนะนำ Onmyoji Arena นะเป็นเกมที่
けれど、その傷は力にもなる。
กราฟิกสวยมากๆ มากๆ มากๆ แล้วก็น้องๆชิกิงามิ
運命に抗い。
น่ารักทุกคนเลยนะคะ อยากให้มาลองเล่นกันดูนะ มีหลายโหมดให้เล่นมากมายเลย สำหรับใครที่สนใจอยากโหลดมาเล่นนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ
邪魔。
โหลดเสร็จแล้วก็ add เพื่อนมาเล่นกัน ลุยลุยลุย